ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เผยเทรนต์ซบราชันค่าเหนื่อยไม่เยอะเท่าเป้และวินิ รายงานเพิ่มเติมระบุว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจะไม่ได้รับค่าเหนื่อยมากเท่ากับนักเตะเช่นคาเลียนเอ็มบัปเป้และวินิซิอุสจูเนียร์เมื่อเขาย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริดวันอังคารนี้มีรายงานว่ามาดริดขยับเข้าใกล้การเซ็นสัญญาอเล็กซานเดอร์อาร์โนอีกขั้นหลังจากทุกฝ่ายมั่นใจว่าจะหาข้อตกลงพบดาวเตะวัย 26 ปีกำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลทำให้เขาจะย้ายไปอยู่กับมาดริดในแบบไม่มีค่าตัวเมื่อจบฤดูกาลซึ่งแหล่งข่าวหลายเจ้ารวมถึงฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวดังรายงานไปในทิศทางเดียวกันแล้วโรมาโนก็มีรายละเอียดอัปเดตเพิ่มเติมให้ทราบหลังราชันชุดขาวยื่นสัญญาให้กับดาวเตะทีมชาติอังกฤษแบบเป็นทางการในสัปดาห์นี้ตัวแทนของอเล็กซานเดอร์อาร์โนจะตรวจรายละเอียดทั้งหมดในข้อเสนอของมาดริดก่อนที่จะปิดดีลเซ็นสัญญากัน นอกเหนือจากนี้รายงานยังบอกว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนจะไม่รับค่าจ้างในระดับเดียวกับวินิซิอุสหรือเอ็มบัปเป้หลังจากแข้งวัย 26 ปียอมรับในโครงสร้างค่าเหนื่อยของมาดริดแล้วทันทีที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนตกลงเซ็นกับมาดริดพวกเขาจะแจ้งให้กับลิเวอร์พูลทราบถึงเรื่องนี้มาดริดเคยทาบทามหาลิเวอร์พูลมาในเดือนธันวาคมเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนในตลาดซื้อขายช่วงหน้าหนาวแต่ก็โดนปฏิเสธกลับมาอย่างไรก็ตามตอนนี้ทำท่าว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนกำลังจะลงเอยด้วยการย้ายไปเล่นในทีมซานเตียโกเบอร์เบลแบบไม่มีค่าตัว มันจบแล้วนายแฟนบอลลิเวอร์พูลเตรียมโบกมือลานักเตะขวัญใจได้เลยหลังร้านพูทยอยปิดรับแทงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนซบมาดริดแล้วสื่อกีฬาชั้นนำทั้งในประเทศอังกฤษและสเปนพร้อมใจกันรายงานข่าวตรงกันว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกตกลงที่จะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลิก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วกองหลังวัย 26 ปีจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญาลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้และเซ็นสัญญาค้าแข้งในทีมซานติอาโกเบอร์เบลเป็นเวลา 5 ปี ส่วนค่าเหนื่อยจะได้จากเรอัลมาดริดอยู่ที่สัปดาห์ละกว่า 220,000 ปอนด์พร้อมกับปิดฉากการเล่นให้ลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานหลังมาอยู่กับอะคาเดมี่หงส์แดงตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ขณะที่บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายหลายแห่งในเมืองผู้ดีพร้อมใจกันปิดช่องรับแทงว่าแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษจะย้ายไปเล่นให้เรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้แล้วหลังมั่นใจว่าไม่มีอะไรพลิกแน่นอนเหลือแค่รอประกาศทางการเท่านั้น กลับบุนเดสลีกาสื่อเปิดชื่อทีมสนคว้าวาตารุเอ็นโดวาตารุเอ็นโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นของสโมสรลิเวอร์พูลมีแววย้ายกลับไปค้าแข้งในบุนเดสลีกาซีซั่นหน้าหลังสื่อเมืองไส้กรอกเผยชื่อทีมที่สนใจเซ็นสัญญากับดาวเตะเลือดปลาดิบเอ็นโดสตาร์บูชิโดวัย 32 ปีถูกลิเวอร์พูลดึงตัวมาจากสตุตการ์ดในซีซั่น 2023 ถึง 2024 ช่วงที่เจอร์เกนคล็อปกุมบังเหียนสโมสรแต่ผ่านมาถึงซีซั่นนี้เขาเป็นได้แค่ตัวสำรองของอาร์เนอร์ สล็อตนายใหญ่ดัตที่เลือกปั้นไรอันกราเฟนแบกดาวเตะร่วมชาติให้สวมบทเป็นหมายเลข 6 แทนหลังหงแดงพลาดได้ตัวมาตินซูบิเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปนของสโมสรเรอัลโซเซียดาดด้วยเหตุที่ไม่มีสิทธิ์พังอาจเป็นขุนพล 11 คนแรกของเรดแมชชีนโดยซีซั่นนี้สล็อตส่งอดีตดาวเตะทีมม้าขาวลงเล่นในทุกรายการแค่ 742 นาที แบ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีก 277 นาที บิลได้เผยเมื่อ 25 มีนาคมว่าไอทักแฟรงก์เฟิร์ตภายใต้การคุมทีมของดิโน่ท็อปโมเลอร์แสดงความสนใจอยากได้เอ็นโดไปเสริมทัพและเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสสมหวังหากสามารถคว้าตั๋วลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าได้ถึงขณะนี้อินซีแดงดำรั้งอันดับ 4 ของบุนเดสลีกาขณะที่เหลือโปรแกรมอีก 8 นัดและแม้จะเป็นที่ตั้งข้อสังเกตว่ากองกลางซามูไรจะต้องยอมรับค่าแรงน้อยกว่าที่เขาได้รับกับลิเวอร์พูลแต่บิลระบุว่าไม่ใช่ปัญหาก่อนหน้านี้ในช่วงซัมเมอร์หงแดงปัดข้อเสนอจากมาร์เซย์ที่หวังซื้อเอ็นโดไปเสริมแดนกลางในราคา 11.8 ล้านปอนด์ด้วยทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์มองว่าเป็นตัวเงินที่น้อยเกินไปแต่พวกเขาพร้อมพิจารณาข้อเสนอที่เหมาะสมโดยแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะต้องยอมจ่าย 20 ล้านปอนด์จึงจะได้ตัวเป้าหมายคนสำคัญไปร่วมทีม อดใช้เบอร์ 66 เช่นอเล็กซานเดอร์โนกองหลังทีมลิเวอร์พูลหมดสิทธิ์สวมเสื้อหมายเลข 66 กับเรอัลมาดริดหากเจ้าตัวย้ายไปค้าแข่งกับทีมดังของลาลิก้าจริงตามข่าวอเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาลิเวอร์พูลถูกสื่อเผยว่าบอกปัดข้อเสนอที่จะต่อสัญญากับสโมสรอย่างแน่นอนแล้วเนื่องจากต้องการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวแถมมีการโหมกระพือข่าวด้วยว่าเจ้าตัวตกลงสัญญากับราชันชุดขาวได้แล้วแม้จะยังไม่มีการลงน้ำหมึกขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าอเล็กซานเดอร์โนจะหมดสิทธิ์ใช้หมายเลข 66 กับเรอัลมาดริดตามที่ลีแรดคลิฟเจ้าหน้าที่ชุดแข่งของหงแดงเลือกให้เพื่อให้เขารู้จักนอบน้อมถ่อมตัวเนื่องจากกฎของลาลิก้ากำหนดให้นักเตะในทีมชุดใหญ่ต้องสวมเสื้อหมายเลข 1 ถึง 25 อย่างไรก็ดีจากจำนวน 25 ขุนพลหมายเลข 1 13 และ 25 มักถูกสงวนเอาไว้ให้กับนายทวารขณะที่นักเตะในทีมสำรองจะใช้หมายเลข 26 ถึง 50 สำหรับอเล็กซานเดอร์โนแม้จะสวมเสื้อหมายเลข 66 กับสโมสร แต่เขาเคยสวมเสื้อทีมชาติอังกฤษหลายตัวทั้งหมายเลข 2 7 8 และ 10 ด้วยเหตุนี้จึงมีการคาดหมายว่ามีความเป็นไปได้ที่อเล็กซานเดอร์โนจะเลือกใช้เสื้อหมายเลข 12 ที่ยังว่างอยู่กับราชันชุดขาว หรือไม่ก็หมายเลข 24 และ 25 แม้หมายเลขหลังมักตกเป็นของนายทวารมือ 3คุณพ่อของดีนฮุยเส้นปรากหลังวัย 19 ปีจากบอร์นมัธที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในเวลานี้ ล่าสุดเขาได้ทำการเผยแพร่ข่าวการเชื่อมโยงของลูกชายกับทีมเรอัลมาดริดลงในบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเองเลย และแน่นอนว่าดูเหมือนน่าจะชัดเจนแล้วว่าผู้เล่นน่าจะย้ายไปที่ไหนในช่วงซัมเมอร์นี้ พอจอยจากเดอะไทม์รายงานว่าเรอัลมาดริดกำลังดำเนินการสรุปข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนของลิเวอร์พูลแบบฟรีเอเย่นในขณะนี้ โดยการหารือดังกล่าวยังคงดำเนินต่อไป และเรอัลมาดริดยังคงมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถคว้าตัวนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ได้สำเร็จในที่สุด มิตรภาพระหว่างเทรนต์กับจูดเบลลิงแฮมคงไม่มีผลสำคัญต่อการตัดสินใจออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเขาหากเรอัลมาดริดเชื่อเช่นนั้นก็คงเป็นเพราะว่าเขาต้องการมองหาความท้าทายอะไรใหม่ๆมากกว่า ซึ่งตรงกันข้ามกับเทรนต์เพราะหงแดงมีความหวังมากขึ้นที่เฟอร์กิลฟานไดค์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะตกลงสัญญาใหม่ได้ การเจรจาระหว่างทั้งคู่ยังคงดำเนินต่อไป ลิเวอร์พูลมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นและว่าจะขยายสัญญาฉบับใหม่แก่ฟานไดค์และซาลาห์ได้สำเร็จส่วนเดวิดออสตินรายงานว่าเรอัลมาดริดกำลังทำงานเพื่อปิดดีลเซ็นสัญญากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบบไม่มีค่าตัวโดยฝ่ายจากสเปนจะต้องแจ้งให้กับลิเวอร์พูลทราบหากพวกเขาบรรลุข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้ข้อตกลงยังไม่เสร็จสิ้นแม้ว่ายักษ์ใหญ่ของสเปนจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อโน้มน้าวใจเทรนต์มาตั้งแต่เดือนมกราคมก็ตามลิเวอร์พูลยังคงมีความหวังว่าพวกเขาจะโน้มน้าวเทรนต์ให้เซ็นสัญญาฉบับใหม่อยู่แม้มันจะน้อยนิดก็ตาม ฟาบริโซ โรมาโนรายงานว่าเรอัลมาดริดมีความเคารพสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและพวกเขาก็ต้องการให้ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นยังคงอยู่เสมอโดยเรอัลมาดริดได้แจ้งกับสโมสรลิเวอร์พูลในเดือนธันวาคมอย่างแน่ชัดแล้วว่าพวกเขาต้องการอยากที่จะเซ็นสัญญากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และให้ตัวเลือกแก่ลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมว่าพวกเขาต้องการค่าตัวของแบ็คขวารายนี้เท่าไหร่แต่แน่นอนว่าลิเวอร์พูลปฏิเสธที่จะขายอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ออกจากทีมไปในช่วงกลางฤดูกาลที่มีความสำคัญกับพวกเขาอยู่ในขณะนั้นและปฏิเสธที่จะเจรจาในทุกขั้นตอนในการปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกไปในช่วงเวลานั้นและด้วยกฎแล้วเรอัลมาดริดจึงสามารถที่จะพูดคุยกับเทรนต์และเอเย่นต์ของเขาแบบโดยตรงได้โดยไม่ต้องแจ้งเรื่องนี้ให้กับลิเวอร์พูลทราบในการเข้าหานักเตะพวกเขาและพยายามเซ็นสัญญากับเขานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คอร์ตออฟไซด์รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้เพิ่มความพยายามอย่างมากในการเซ็นสัญญากับจีไวโรรีดแบ็คขวาดาวรุ่งจากเฟยนูร์ดแม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญการแข่งขันจากบาร์เซโลนาและทีมอื่นอีกก็ตามในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนหน้านี้อาร์เนอร์เคยเป็นผู้จัดการทีมที่เฟยนูร์ดและเขาเองก็เคยร่วมงานกับดาวเตะวัย 18 ปีของเดอะคูปและอยากจะร่วมงานกับแบ็คขวาวัยรุ่นคนนี้อีกครั้งในทีมหงส์แดงในฤดูกาลหน้านอกจากนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นที่จะต้องมองหาผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวารายใหม่เอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เนื่องจากว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาคนสำคัญของทีมกำลังเตรียมที่จะย้ายไปยังเรอัลมาดริดหลังสัญญาสิ้นสุดลงไปในซัมเมอร์นี้ สตีฟเคและฟุตบอลทรานเฟอร์รายงานว่าลิเวอร์พูลเพิ่มความสนใจที่พวกเขามีต่อมูซาซิลล่าปีจากชาลเก้04แล้วในเวลานี้ตามรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ได้ทำการติดต่อไปที่ราฟาเอล่าปีเมนตาเอเย่นคนดังเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของปีกขวาชาวฝรั่งเศสวัย 25 ปีในช่วงซัมเมอร์นี้ซิลล่ากำลังมีผลงานที่โดดเด่นอย่างมากกับชาลเก้04ในฤดูกาลนี้โดยเขาลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น 19 เกมยิงไป 13 ประตูกับ 1 แอสซิสต์คาดว่าค่าตัวของซิลล่าจะอยู่ที่ราวๆ 15 ล้านยูโรในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แฟนลิเวอร์พูลไม่ทนแฟนลิเวอร์พูลฉุนขาดออกโรงร้องอาร์เนอร์ สล็อตไม่ต้องส่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ลงเล่นอีกต่อไปหลังแบ็คขวาจ่อย้ายซบเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถูกสื่อทุกสำนักรายงานว่าจ่อย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในซีซั่นหน้าหลังปฏิเสธขยายสัญญากับลิเวอร์พูลแถมตอบรับข้อเสนอจากราชันชุดขาวแล้วโดยรอแค่ลงน้ำหมึกเท่านั้นหลังข่าวดังกล่าวแพร่สะพัดส่งผลให้สาวกหงแดงไม่พอใจนักเตะเด็กสร้างของทีมที่เลือกย้ายออกไปแบบฟรีๆและพากันโพสต์ลงสื่อโซเชียลอย่างโกรธแค้นโดยเรียกร้องให้กุนซือดัตเลิกใช้งานแบ็คขวาตัวกลั่นและไม่ต้องมอบปลอกแขนให้กับเขาอีกต่อไปในฐานะรองกัปตัน โดยส่วนตัวผมจะ drop เทรนต์ตลอดทั้งซีซั่นนี้ อย่าให้เขามีส่วนร่วมในท้ายซีซั่น อย่าให้เขาบอกลา แฟนรายหนึ่งระบุถึงกองหลังวัย 26 ปี และมีแฟนบอลเข้ามาสมทบมากมายอาทิ อย่าให้เขามีชื่อเป็นตัวสำรอง อย่าให้เขามีส่วนร่วมในการฉลองแชมป์หรืออยู่ในขบวนพาเหรด ปล่อยให้เขาดูทีมอยู่ที่บ้าน อย่าให้เขาลงเล่นอีกแม้แต่เกมเดียว อย่าให้เขาเข้ามาที่แอนฟิลด์ตอนที่เราได้ชูโทฟี่ จับเทรนต์เป็นตัวสำรองไปตลอดทั้งซีซั่น เช่นอเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษมีความกระตือรือร้นที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าเรอัลมาดริดดำเนินการเจรจาเพื่อหาข้อตกลงร่วมกับตัวแทนของอเล็กซานเดอร์โนต่อไป เพราะมีความซับซ้อนในรายละเอียดต่างๆ แม้เป็นการเซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวก็ตาม ทั้งเรอัลมาดริดและอเล็กซานเดอร์โนต่างมีความหวังว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้ แต่ยังมีหลายเรื่องที่ต้องการแก้ไขในข้อตกลงที่อาจเกิดขึ้น รวมถึงเรื่องค่าธรรมเนียมในการเซ็นสัญญา ลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ โบนัสจากผลงานและเรื่องอื่น สิ่งเดียวที่สามารถยืนยันได้คืออเล็กซานเดอร์โนคือเป้าหมายหลักของเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษก็ปรารถนาที่จะย้ายไปเป็นลูกทีมของคาร์โล อันเชลติและเป็นเพื่อนร่วมทีมของจูดเบลลิงแฮมอย่างเต็มที่ทั้งนี้เรอัลมาดริดรวมถึงสโมสรต่างแดนอื่นๆนอกพรีเมียร์ลีกสามารถเจรจากับอเล็กซานเดอร์โนได้ตั้งแต่เริ่มต้นเดือนมกราคมเป็นต้นมาแล้ว และตามกฎการย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัว หากทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงกันได้ ก็จะต้องแจ้งให้กับต้นสังกัดลิเวอร์พูล